สวัสดีครับ เราอยู่กันที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ทริปนี้เราจะมาเดินป่าดอยหลวงเชียงดาวกันนะ โปรแกรมของที่นี่ต้องเข้าอบรมก่อนหนึ่งวัน และขึ้นไปค้างบนดอยหลวงอีกหนึ่งคืน ทั้งหมดจะใช้เวลาสามวันนะครับ หลังจากอบรมเสร็จเราจะได้รับบัตรผ่านการอบรมมาหนึ่งใบ บัตรนี้จะมีอายุสองปี หมายความว่าถ้าปีหน้าผมมาเที่ยวอีก ก็ไม่ต้องเข้าอบรมแล้วนะครับ ช่วงบ่ายเราไปไหว้พระกันที่วัดถ้ำเชียงดาว ใช้เวลาเดินจากที่พักประมาณสิบนาทีนะ
คนพร้อมนะ
เช้านี้เราต้องไปลงทะเบียนกันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว มีเต็นท์ให้เช่าสำหรับคนที่ไม่อยากแบกของเยอะ เพราะเจ้าหน้าที่จะกางรอไว้ที่จุดพักแรมเลยนะ ขากลับเราต้องนำขยะมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจนับ เพื่อรับเงินมัดจำคืนด้วยนะครับ จะใช้เวลาเดินทางไปยังจุดเริ่มเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เป็นไงคะ
หนาวเนี่ยครับ
โอ้โหโอ้โหอย่างชัน
หาเสื้อกันหนาวใส่กันด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องนั่งสั่นแบบผม
ถึงแล้วนะครับ นี่เรากำลังจะเริ่มเดินฮะ
ดอยหลวงเชียงดาวเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์และดอยผ้าห่มปก ระยะทางสำหรับวันนี้ แปดจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ
ป้ายนี้ปะหรือว่าป้ายนี้
ไอ้นี้นี่แหละ
นี่แหละ
เชียงดาวเหมือนกัน เดี๋ยวป้ายนี้ก็ถ่ายตอนลงก็ได้
จัดไป
แต่ก่อนมึงไม่เรื่องมากนะ
หนึ่งสอง
เนี่ยพี่
ครับ
สมาชิกก็จะมีเบียร์ เจ พี่แมน พี่ชา นี่ก็อีกหนึ่งเจนะครับ
มันจะมีหมอกแต่ข้างล่างเลยใช่ไหม
ชัยยา น้องบัส พี่แหวว นี ทั้งหมดสิบคนนะครับ
ครับใกล้ถึงแล้ว
แต่เราอะยัง
สี่สิบนาทีได้ผมขึ้นมามาสี่สิบนาที
อ๋อขอบคุณครับ
ใกล้ละใกล้ละ
สี่สิบนาทีเลยเหรอ
สี่ผมขึ้นมาสี่สิบอะพี่ลงน่าจะสักยี่สิบ
แต่เราอีกไกลรับห่วงตัวเราเถอะ
สู้ๆนะครับ ครับลงกันมาตั้งกี่โมงครับ
เก้าโมงเก้าโมงไหวนะ
โอ้ได้เรื่องได้เรื่อง อู้ถอยก่อนลูกหับ
โอ้ ได้ไหม
โอ้โหแต่ละคน
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่คน
หกสิบได้ไหมเนี่ยพี่
โอ้น่าจะเป็นร้อยปะวะ ห้าสิบกว่า ดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรอ่ะ
พญาดงครับ
พญาดง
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 ตามมาไวเหมือนกันนะเนี่ย
ไปก่อนนะชายา
แม่งแดดจริงจังมากเลยอะ
เดี๋ยวพี่รอน้องหิวอ่ะ
โอเคโอเค ตอนนี้เดินมาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะ ก็ ดูแล้ววันนี้น่าจะ น่าจะเปียกนะ นี่ นำไปแล้วหก ผมคนที่เจ็ดนะก็อยู่ข้างหลังอีกสาม ทางช่วงนี้ เดินง่ายนะครับทางลาบๆไม่ได้ดันเนินสูงอะไร เดินเรื่อยๆ แต่ที่สอบถามมา ก็จะมีเนินสุดท้ายนะครับ ก่อนขึ้นลานกางเต็นท์ก็จะชัน น่าจะเหนื่อยตรงนั้นแหละ เดี๋ยว ไปดูกัน ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว โอ้ทางนี้สวย ข้างหน้าที่พักแล้วมั้ง
ใช่ไหมเหมือนได้ยินเสียง มีห้องน้ำนะใครจะเข้าได้นะ ข้างนอก
เออเดินกันไวว่ะ
ต้องแวะว่ะ คนอะไรเดินไวนี่เนาะ
ได้ข้าวเหนียวมาไง
อ๋อแรงข้าวเหนียว
ได้ข้าวเหนียวมา
แรงข้าวเหนียวเนี่ยจันอย่างเดียวเนี่ย
เดินดีกว่า
ไป ไปเจ๊ โอ้ยช่วงนี้ เริ่มชันแล้ว ฮะ
พี่แหววไปริ้วเลย เฮ้ยพี่เจทิ้งได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ปกติสูสีนะ
แอบฟิตมาเปล่าแบบหมอไม่ออกกำลังกาย
ซุ่มเหรอซุ่มเหรอ
ใกล้ถึงแล้วนี่
ใครแล้ว โอ้ลมเย็นดีอะ
เออ
ว้าวสวย
เป็นก้นหอยอ่ะเห็นไหม
สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบล้านปี
ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดนะน่าจะชัดนะ มาเร็วชายา
ไม่ไหวแล้ว
เอาไปต่อดี
ใครใครพัก
เดี๋ยวก่อนสิ
ตายแล้ว
แค่นี้เอง
ผูกเชือกรองเท้า
อ้าวเหรอ
ผูกเชือกรองเท้า
เอาไม่ยืนผูกแล้วเหรอ โอ้ยอย่างเซียนอะยืนผูกเชือกรองเท้าแบบ
นี่นี่อยากดูเปล่า
ตวัดตวัดตวัดสองทีเข้าเลย
เนี่ย
เอ้ยโอ้
ชัวจับ
นี่วิวสวยว่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
นะครับ
ที่ตรงนี้
ขอตัดครับ ขอตัดกี่บักค่าครับ
ดอยกิ่วปะคา
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ใกล้แล้วเนี่ย
แล้วต่อไปก็เป็นดงเย็นเหรอพี่
ครับ
อ๋อโอเค นี่ไงเราอยู่ดอยกิ่วปะคา
เริ่มหิวข้าวแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ยมาเขา
นิดเดียวนิดเดียวกินบนนู้นเลย
เดี๋ยวยาลงไปจับปลาให้
ใจเปล่าชยา
โอ้โหแต่ผมไม่ขึ้นมานะ
<laughs> ป่าสวยว่ะ อารมณ์เหมือนจูราสสิกพาร์คเลยว่ะ เวอร์ไปไหม <laughs> ว้าว
ใช่ใช่
สวย ไม่ ยังไม่เจอแบบขนาดนี้แฮะ เอ้ยมันมีเปิ้ลนี่หว่า
ไปไม่เปิ้ลเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
มีต้นถึงเจิ้น
รถติดครับผม
อ๋อเหรอ เหรอ
ไม่ติดครับ
รถติดจ้าถ่ายรูปอยู่แป๊บนึงครับ
โอ้โหกดดันนี่มา
โอ้แคมป์แล้ว
ถึงแล้วโว้ย
ไม่มีครับไม่ได้ลูกหาครับ
ไม่มีลูกหา โอ้ดีอะมาถึงก็เข้าเต็นท์เลย
อ๋อเข้าเต็นท์นี่เอง
แล้ว ก่อนจะขีด
ไม่เห็นทำฟีด
นี่พี่
ใช่นอนไหนกันนู่นเหรอ
หาเพื่อนอยู่ครับ
หาเพื่อนอยู่
เดินหาพวกกันอยู่ค่ะ
เดินวนรอบแล้วนะพี่ชา
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นพูด
โอ้ยบนเลยเหรอ
อะไร
ก็เมื่อกี้เรียกพี่ชาเขาพูดข้างบนนู่นไง
อู้ข้างบนกำลังจะวู้
กูก็นึกว่ากลางอยู่ข้างบน
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เออ เอาไอ้พัดมาถึงก่อนอีก
จะลงไปรับนะเนี่ยบัส
โอ้
เดินตาม
ศึกษาพันไม้อยู่
นี่วนไปทางนู้นไง ถึงแล้วครับ ไหน
เอาไปตรงนู้นก็ได้
มุมไหนเนี่ย
มุมนั้นดี
เนี่ย อันนี้ก็ได้หมดเลย หาเอาเลย อันนี้ไม่มีของใครใช่ไหมพี่ผมจะได้กลาง
ผมใช้เวลาเดินไปทั้งหมดสี่ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะพักกันสักหน่อย แล้วขึ้นไปจุดชมวิวกันนะครับ
เอาไปดิไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งตามป่ะล่ะ
เดี๋ยวจะอ้วกกันอ่ะ ไปดิ ไปดิ ไปดิ
อุ้ยชนหิน
เป็นไรเปล่า เป็นไรไหม
หินเหรอ
หินนั่นแหละ หินแตกที่โดนโดนปรับแล้วเนี่ย
นี่ไปปล้นดอยไหนครับเนี่ย
ปล้นดอยนี้แหละ
ใกล้ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียว
ขาวไอ้ขาวก็ขาวไอ้เหี้ยหนาวนี่แหละ
ไม่เปิดเลยเหรอ
โอ้ยนั่งรอตั้งแต่บ่ายสามโมงนี่ห้าโมงแล้ว
ก็ยังไม่เปิด
ไม่เปิด
ด้านบนมีสัญญาณโทรศัพท์ให้ใช้กันอยู่นะครับดูชาวแก๊งผมไม่ยอมลงกันเลยเนี่ย
วันนี้ฟ้าไม่เปิดเลยมีแต่หมอกขาวๆแบบนี้นะครับก็หวังว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะเป็นใจให้เราบ้าง ขนมหวานเย็นนี้ครับ เงียบกริบไม่มีใครพูดอะไรเลย
ให้พี่ใส่เสียงซาวให้ปะ
ดื้อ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 
ไปกันครับ
วันนี้เราตื่นกันตีห้าเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ บอกเลยว่าวิวเนี่ย โคตรดีต่อใจเลยครับ
ไปเลือกเอา
เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ ก็ ออกเดินทางกลับนะครับ ช้ากว่าเพื่อนตลอดเลยผม เดินคนเดียวอีกแล้ว ไปเดี๋ยว เร่งตามเพื่อนก่อนครับ กวางเหรอพี่
หนูอยู่ไหนจ๊ะ
<laughs> หาไม่เจอ
วิ่งเข้ามาเลย
ตอนที่เขาเห็นรอมา
หมายถึงคนเดินผ่านเนี่ยแล้วเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
ต้องผากับ เดินผา นั้นกวางผา ไอ้สองร้อยกว่าตัวนี่คือกวางผา
ลงตอนนี้น่าจะถึงประมาณกี่โมงครับพี่
สักชั่วโมงบ่ายโมงนะครับ
นี่ครับในที่สุดผมก็เดินตามมาทันหนึ่งคนแล้ว
รอจ้ะ
<laughs> หลังจากเดินมาแล้วไม่เจอคน <laughs> พักใหญ่แล้วนะครับ ก็ ลังเลแล้วว่าเลี้ยวผิดหรือเปล่า ไม่น่าผิดมั้ง จำช่วงแรกไม่ได้ด้วย เออเหมือนกันไง ผมก็จำไม่ได้
เดินเหมือนเดินเหมือนเล่นโทรศัพท์อยู่
<laughs>
เออเออ คุ้นอยู่นะช่วงแรกอะ ตรงนี้นะ ตรงนั้นไม่คุ้นเลย คุ้นตรงเนี้ย เย้เจอคนแล้ว
ต่อไปคนเยอะมาก
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะ
อืม
โอเคเราไม่หลงนะ
ไม่หลง
สองคนสุดท้ายของแก๊ง โอ้โหเขาอาบน้ำมาเสร็จแล้วมั้งก่อน เข้าน้ำก่อนเลยขี่รถไป
ฮะ
เข้าน้ำเปล่า
เข้าก่อนเลยว้าว ตอนมาหมอกมันลงนะครับขากลับเลยได้เห็น หลายต้นอยู่เหมือนกันนะ ดอกพญาเสือโคร่ง สวยสวย
สำหรับใครที่ชอบเดินป่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บาย